แค่กดปุ่มง่ายๆ เครื่องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับลิฟต์ยกรถ POSHTOOL มาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกและมอเตอร์ไฟฟ้าในการทำงาน เรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ เพราะมีระบบนั่งล็อกหรือสลักนิรภัย แขนหนาอกหนานะคะ รองรับน้ำหนักรถได้เป็นอย่างดี แขนไม่ตกไม่แอ่นไม่งอนะคะ ยกสูงได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร มีพื้นที่ในการทำงานใต้ท้องรถกว้างขวางเลยนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบนะคะ อย่างที่เห็นก็จะเป็นลิฟต์คานล่างนะคะ รับน้ำหนักได้ ห้า ตันนะคะ เสาสูงอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร เช่นกันนะคะ รองรับรถตู้รถคอกสูงนะคะ สามารถยกรถลอยได้เลยนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวลิฟต์ยกรถคานบนค่ะ ตามไปดูด้านในนะคะ ลิฟต์ยกรถคานบนนะคะ รองรับน้ำหนัก ห้า ตันเช่นกันนะคะ เสาสูงอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรนะคะ อีกทั้งยังมีระบบเซ็นเซอร์นะคะ ตัดอัตโนมัติเวลารถชนคานด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับรถกระบะเก๋งทั่วไปได้เลยนะคะ หากเป็นรถคอกสูงก็จะแนะนำเป็นตัวคานล่างนะคะ ทางบริษัทนะคะยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดเปิดร้านช่วงล่างครบๆ หรือชุดร้านยางนะคะ ครบจบที่ POSHTOOL หรือจะเป็นลิฟต์ตัวเดียวนะคะ ก็ได้ค่ะ ตัวคานล่างเองนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ คานบนอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ติดตั้งให้ฟรี มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ